การใช้ฟังก์ชัน print ในภาษาไพทอน วิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง โรงเรียนวัฒนานุศาสน์ โดยคุณครูเกศรา ใหม่สุวรรณ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูแพทนะคะ สอนคอมจากโรงเรียนวัฒนานุศาสตร์นะคะ ก็วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนไปทำความรู้จักนะคะ แล้วก็การใช้งานฟังก์ชันหนึ่งที่ง่ายๆ ที่อยู่ในภาษาภาษา Python นะคะ ซึ่งก็คือฟังก์ชัน print นั่นเอง จะมีรูปแบบแล้วก็มีการทดลองทำงานได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชม แล้วก็ติดตามกันให้จบภายในคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปเลยค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องของ หนึ่ง รู้จักฟังก์ชัน สอง วิธีการใช้ฟังก์ชัน print สาม ฝึกทักษะโปรแกรม Mu Editor แล้วก็ สี่ ฝึกทำโจทย์แบบฝึกหัดกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับฟังก์ชันกันก่อนนะคะ ฟังก์ชันก็คือชุดคำสั่งที่ถูกเขียนขึ้นมา เพื่อทำงานโดยเฉพาะ โดยจะมีฟังก์ชันที่ติดมากับภาษาจำนวนมาก ซึ่งการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์นั้น ใช้สำหรับงานจริง โปรแกรมจะมีขนาดใหญ่ ซึ่งบางครั้งเราจะไม่สามารถนำมาเขียนรวมกันได้ โดยการแบ่งการทำงานของโปรแกรมจะแบ่งออกเป็นส่วนเล็กๆ หรือเรียกว่าโมดูล หรือฟังก์ชัน ซึ่งใช้สำหรับสร้างและทดสอบโปรแกรมย่อยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เรามาทดลองดูตัวอย่างฟังก์ชันแรกก็คือฟังก์ชัน print นะคะ รูปแบบการใช้งานก็จะเขียนคำว่า print เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยู่ภายใต้วงเล็บก็จะเป็นตัวเลขนะคะ คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา รูปแบบที่สอง ชื่อฟังก์ชัน print ตามด้วยวงเล็บนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ double quote หรือเครื่องหมายฟันคู่ ใช้สำหรับข้อความที่ต้องการเขียนแสดงในฟังก์ชัน print นะคะ รูปแบบที่สาม เป็นฟังก์ชัน input ในวงเล็บเปิด ชนิดข้อความจะเป็น string แล้วก็รูปแบบที่สี่ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า round นะคะ คือตัวเลขจำนวนจริงที่อยู่ในวงเล็บ หัวข้อแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับฟังก์ชันกันก่อนนะคะ ฟังก์ชันค่ะ มีส่วนประกอบด้วยกันทั้งหมด สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกเราจะเรียกว่าชื่อฟังก์ชัน หรือว่าฟังก์ชัน name นะคะ ส่วนที่สองเราจะเรียกว่า argument นะคะ ซึ่ง argument เนี่ยจะใช้ในสำหรับการส่งผ่านค่าไปทำงานอย่างฟังก์ชันนะคะ ยกตัวอย่างมีทั้งหมด สอง ตัวอย่างนะคะ เป็นภายใต้ฟังก์ชัน print หมดเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ชื่อฟังก์ชัน print นะคะ ใช้ข้อความเป็นภาษาอังกฤษสะกดง่ายๆเลยค่ะ P R I N T นะคะ นี่คือชื่อฟังก์ชัน ตามด้วยค่า argument ค่ะ ก็จะอยู่ภายใต้วงเล็บนะคะ มีข้อมีเป็นลักษณะของตัวเลขด้วยกัน สาม ค่า คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา ก็คือค่า หนึ่ง นะคะ สอง คอมมา สาม นะคะ แล้วก็ตัวอย่างที่สอง ก็เป็นฟังก์ชัน print แต่เป็นลักษณะของการส่งผ่านค่า argument เป็นลักษณะของข้อความ ซึ่งจะอยู่ภายใต้เครื่องหมาย double quote นะคะ หรือว่าฟันคู่ ค่ะ ในส่วนของวิธีการใช้งานฟังก์ชัน print นะคะ เพื่อแสดงผลข้อมูลเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกค่ะก็คือการแสดงผลลักษณะของ string หรือว่าข้อความนะคะ วิธีการใช้งานง่ายมากก็คือใส่เครื่องหมายฟันคู่เข้าไปนะคะ รูปแบบที่สองเป็นลักษณะแสดงผลตัวเลขนะคะ ก็สามารถเขียนตัวเลขแสดงลงไปในนั้นได้เลย แล้วก็รูปแบบที่สาม ถ้าเป็นตัวแปรก็สามารถเขียนตัวแปรนั้นลงไปในวงเล็บได้เลยค่ะ สำหรับการเขียนคำสั่ง print นะคะ ด้วยโปรแกรม Mu Editor นะคะ โปรแกรมนี้จัดว่าเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการเขียนภาษา Python ได้ง่ายนะคะ มีหน้าตาที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน มีการใช้งานปุ่มขนาดใหญ่เพียงแค่ สิบสี่ ปุ่มนะคะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับเด็กๆที่เริ่มต้นหัดเขียนภาษา Python จะมีรูปแบบหน้าตาแล้วก็วิธีการใช้งานเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ลำดับต่อไปจะเป็นการทดลองใช้งานโปรแกรม Mu Editor กันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้นักเรียนลอง search เข้าหาโปรแกรม Mu นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งลงไปแล้วในเครื่องนะคะ ก็ search เลยค่ะ mu นะคะ ลักษณะของไอคอนจะเป็นตัว L คว่ำแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าหากนักเรียนยังไม่ได้ติดตั้งก็ทำการติดตั้งนะคะ เมื่อเข้าโปรแกรมมาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นหน้าตาไอคอนที่คุณครูแจ้งเอาไว้เลยค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ ปุ่มนะคะ การใช้งานง่ายมาก เริ่มต้นอันดับแรกเลยค่ะ ไปที่ปุ่มแรกปุ่ม New นะคะ ปุ่ม New ก็จะเป็นการเปิดกระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมา พร้อมกับตัวเลขบรรทัดแสดงผลออกให้เราเห็นโดยอัตโนมัตินะคะ ก็คุณครูจะทดลองใช้งานฟังก์ชัน print ด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ ตามที่คุณครูได้แนะนำไปในคลิปนะคะ รูปแบบแรกค่ะ เป็นการใช้งานชื่อฟังก์ชันนะคะ ตามด้วย argument ค่าจะต้องอยู่ภายใต้วงเล็บนะคะ ซึ่งค่าแรกค่ะ ก็จะขอ print ข้อมูลนะคะ ข้อมูลแรกที่ครูจะ print เป็นลักษณะของข้อความนะคะ เช่นคุณครูขอ print คำว่า hello นะคะ จะอยู่ภายใต้ double quote นะคะ ตามด้วยวงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะคะ ไฟล์นี้ยังไม่ได้ทำการเซฟ ขอทำการเซฟก่อนนะคะ คลิกไปที่ปุ่มเซฟ เลือกตำแหน่งเก็บได้เลยค่ะ นักเรียนจะเซฟไว้ตรงไหนนะคะ คุณครูขอเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ ตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อย วันนี้ขอใช้คำว่า test นะคะ นามสกุลของภาษา Python จะเป็น dot py นะคะ กดเซฟเลยค่ะ ตามด้วย ปุ่มเซฟนะคะ จากนั้นลองรันผลลัพธ์ค่ะ ลองคลิกปุ่ม run นะคะ ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นการแสดงผลลัพธ์นะคะ ด้วย คำว่า hello ที่เราใส่ค่าเข้าไปใน argument นะคะ ของฟังก์ชัน print นะคะ นี่คือการ print ข้อมูลใดๆ ที่ต้องการก็สามารถใส่เข้าไปใน argument ได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านแล้วนะคะ ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างที่สองของการปริ้นตัวเลขนะคะ ถ้าเราต้องการปริ้นตัวเลขนะคะ สามารถพิมพ์ตัวเลขเข้าไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราต้องการปริ้นตัวเลขใดๆก็พิมพ์เข้าไปในใต้วงเล็บนะคะ กดเซฟอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ปุ่ม stop นะคะ สลับกับปุ่ม run นะคะ หากเมื่อไหร่พร้อมที่จะรันแล้วก็คลิก run ได้เลยค่ะอ่ะ ก็จะเห็น ข้อมูลที่ปรากฏขึ้นมาด้านตรงด้านล่างของการพิมพ์ข้อความเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นเลขสิบเข้ามาจากการพิมพ์โค้ดชุดนี้นะคะ เปลี่ยนตัวเลขได้นะคะ ทดลองให้ดูอ่ะ นะคะ เป็นดังนี้ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สามจะเป็นลักษณะของการประกาศค่าตัวแปร แล้วก็มีการนำตัวแปรนั้นมาปริ้นนะคะ เช่นวันนี้ครูมีการตั้งค่าตัวแปรไว้หนึ่งค่านะคะ ก็คือชื่อตัวแปรว่า total นะคะ ขอนำค่าสองค่ามาบวกกัน วันนี้ขอเป็นห้าบวกกับห้าแล้วกันเนาะ จากนั้นค่ะ ภายใต้ฟังก์ชัน print ถ้าหากเราต้องการ print ตัวแปรใดๆ สามารถพิมพ์ตัวแปรเข้าไปได้เลยนะคะ ลักษณะวันนี้จะมีด้วยกันสองบรรทัดนะคะ บรรทัดแรกก็คือเป็นการประกาศชื่อ total มีค่าเท่ากับเอาห้าบวกกับห้า บรรทัดที่สองค่ะ เป็นชื่อฟังก์ชัน print นะคะ เอาค่าตัวแปรที่ประกาศไว้ในบรรทัดที่หนึ่งมา print ได้เลยอ่ะลำดับต่อไปลองไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ คลิกปุ่ม run นะคะ ก็จะโปรดค่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างง่ายๆของการใช้งานโปรแกรม Mu Editor ในการเขียนภาษา Python ตัวอย่างฟังก์ชัน print นะคะ สาม ตัวอย่างง่ายๆ มีเพียงเท่านี้เอง ก็ขอให้นักเรียนทดลองลองไปนำมา ศึกษาแล้วก็ลองเขียนโค้ดนะคะ มีตัวอย่างง่ายๆ ลองทำตามดูกันดูนะคะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างโจทย์ของการใช้งานฟังก์ชัน print ง่ายๆนะคะ ซึ่งคุณครูให้นักเรียนไว้ทั้งหมดด้วยกัน ห้า โจทย์ด้วยกันนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนำโจทย์ที่ครูฝากไว้นะคะ ลองไปทดลองด้วยโปรแกรม Mu ในการเขียนกัน
ค่ะสำหรับณตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการใช้งานฟังก์ชัน print ในภาษา Python ก็สรุปได้ง่ายด้วยกันนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน สาม รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือจะเป็นการ ปริ้นข้อมูลนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราต้องการปริ้นเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ เครื่องหมายฟันคู่หรือว่า double quote นะคะ รูปแบบที่สองค่ะ ก็คือเรื่องของการใส่ตัวเลขเข้าไปนะคะ สามารถพิมพ์ตัวเลขเข้าไปได้โดยตรงนะคะ รูปแบบที่สามก็คือเรื่องของการใช้งานตัวแปรนะคะ เรามีการประกาศค่าตัวแปร ก็สามารถนำชื่อตัวแปรนั้นเนี่ยมาปริ้นลงไปในฟังก์ชันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่คุณครูให้ไปก็ขอให้นักเรียนไปทบทวนศึกษา แล้วก็ทดลองใช้งานจากโปรแกรม Mu Editor กันดูนะคะ ซึ่งถ้าหากนักเรียนพบปัญหาก็ยังสามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลที่สงสัยนะคะ เข้ามาที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ครูแพทขอลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบ๊ายบาย